ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ 12 มกราคม 2568 แนวทางคืนนี้วิ่งรูด 1 กับ 3 เจาะ 10 12 เน้น 14 15 เจาะ 30 32 เน้น 34 และ 35 ชุด 3 ตัว 613 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ